สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันพฤหัสที่ 14 กรกฎาคม 2565 นะครับตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,536.82 จุดนะครับลดลง 9.98 จุดคิดเป็น 0.65% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 61,644.89 ล้านบาทนะครับเรียกว่าห่วงจังหวะที่ดอกเบี้ยขาขึ้นนะโดยทุกคน กังวลใจว่า ปลายเดือนนี้เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยถึง 1% นะจากเดิมที่ประเมินไว้ว่าน่าจะขึ้น 0.75% นะเรียกว่าด้วยตัวเลขเงินเฟ้อต้องบอกเลยว่าโอ้โหสูงกว่าที่ นักวิเคราะห์นี่คาดการณ์กันเอาไว้นะในขณะเดียวกันล่าสุดเองวันนี้ทางด้านของธนาคารกลางของ แคนาดาเองก็มีการประกาศขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเรียกว่า 1% เลยฮะเรียกว่ามาสู่ที่ระดับ 2.5% ในขณะที่ธนาคารกลางของฟิลิปปินส์เองก็มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.75% เรียกว่าสู่ระดับ 3.25% นะอย่างนี้ว่าโอ้โหทุกคนนี่แบบว่าขึ้นกันแบบนี้หนักๆแบบนี้เรียกว่าคงกดดันนะต่อ แบงก์ชาตินะหรือว่ากนง.ของบ้านเราว่า จะปรับขึ้นดอกเบี้ยนี่ว่าเร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไปหรือไม่ก็ประเด็นที่ต้องมานั่งติดตามกันต้องบอกเลยว่าณห้วงวินัยต้องบอกว่า เรื่องของดอกเบี้ยเป็นอะไรที่เป็นการบดขยี้เกมหุ้นกันบนกระดานเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณ กรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนาสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มในวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะฮะวันนี้หุ้นไทยต้องบอกเลยว่าโอ้โหวิดจะมาแตะตรง แนวรับ 1,530 จุดแต่ก็สามารถเด้งมาได้มาปิดตรง 1,536 จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณกรภัทรครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นเรื่องเดิมนะครับที่เราก็คุยกันมาต่อเนื่องว่าบรรยากาศของการลงทุนเองเนี่ยยัง เวทน้ำหนักกับเรื่องตัวภาวะเงินเฟ้อที่สูงนะครับการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วนะครับแล้วก็จะนำไปสู่ความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจถดถอยนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยตลาดก็ต้องค่อยๆทยอยปลดล็อกทีละเรื่องนะครับเงินเฟ้อสหรัฐที่ออกมา 9.1% อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเป็นโซน peak นะครับหรือใกล้ๆ peak ละนะครับแต่ว่าตลาดเองเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่เจอฐานเพราะว่ายังต้องรอการปรับดอกเบี้ยนโยบายนะครับที่คันเร่งเองยังดูเหมือนน่าจะเร่งขึ้นนะครับอาจจะมากกว่าที่ตลาดคาดด้วยเดิมที่ตลาดเคยมองว่าดอกเบี้ยปลายเดือนนี้จะขึ้น 75 basis point นะครับแต่ว่าดูแนวโน้มตอนนี้อาจจะต้องขึ้นถึงระดับ 100 basis point หรือ 1% เลยนะครับนั่นเป็นที่มาครับว่าสภาพคล่องที่ถูกดึงออกเร็วนะครับตลาดเองก็จะต้องค่อยๆ price in เข้ามาตลาดเลยเป็นลักษณะการ sideway ถึง sideway down อยู่ครับผม
ครับผมนะแนวโน้มในวันพรุ่งนี้เองดีว่าแหมมันดูแล้วเนี่ย 1,530 จุดเนี่ยจะเอาอยู่ไหมถ้าเกิดเอาไม่อยู่เนี่ยแนวรับถัดไปนี่อยู่ตรงไหนครับคุณกรภัทรครับ
ครับคือตอนนี้แรงถ่วงก็มา sector ซึ่งเป็น domestic play นะครับแล้วก็รวมถึงตัวกลุ่ม energy นะครับค่ำคืนนี้เราต้องตามดูเรื่องราคาน้ำมันนิดนึงเพราะว่าเริ่มส่งสัญญาณนะครับจะหลุด 97 เหรียญต่อบาร์เรลสำหรับตัวน้ำดิบเบรนท์นะครับถ้าหลุดเลเวลนั้นต้องบอกว่า ราคาน้ำมันเข้าสู่โหมดขาลงนะครับซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้ตัว energy sector เนี่ยอาจจะเป็นตัวถ่วงตลาดอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ทำให้ผมคิดว่าตลาดวันพรุ่งนี้ยังมีลักษณะการ sideway ถึง sideway down อยู่นะครับแนวรับ 1,523 นะครับกับ 1,500 จุดนะครับแนวต้านจำกัดที่ 1540 กับ 1547 ครับผม
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินผมเชื่อว่านักลงทุนคงได้รับทราบ มุมมองนะเรียกว่าจากคุณกรภัทรเป็นที่เรียบร้อยแล้วคงใช้มุมมองของคุณกรภัทรมาประยุกต์นะในการที่จะประกอบในการตัดสินใจในการซื้อขายหุ้นในวันพรุ่งนี้นะครับผมมาถึงช่วงของ4หุ้นสวิงกันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ทีมข่าวของHOONINSIDEแมนเกาะติดหน้ากระดานนะครับเรื่องบอกว่า แม่ เป็นอะไรที่แบบว่าแม้ภาพโดยรวมจะไม่ดีนะแต่ก็มี4หุ้น4ตัวต้องบอกว่ามีความ โดดเด่นนะครับและน่าสนใจนะนั่นคือในส่วนของ ตลาดหลักทรัพย์ MAI นั้นเริ่มจากสวิงตัวแรกคือตัวของ KWM นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่3บาท12สตางค์เพิ่มขึ้น72สตางค์คิดเป็น 30% นะครับส่วนสวิงตัวที่2 ครูนะฮะหรือว่า KOOL นะครับราคาหุ้นปิดที่57ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น5สตางค์คิดเป็น 9.62% ส่วนสวิงตัวที่3นะสหการประมูลหรือว่า AUCT ราคาหุ้นวันนี้ปิดที่7บาท85สตางค์เพิ่มขึ้น40สตางค์คิดเป็น 6.37% ส่วนสวิงตัวที่ 4 นะครับนั่นคือตัวของ O2O นะครับราคาวันนี้ปิดที่ 17 บาท เพิ่มขึ้น 1 บาท 10 สตางค์คิดเป็น 6.92% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสวิงที่เกิดนักลงทุนจะไปตะลุมบอลในวันพรุ่งนี้นะอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของแนวรับดูแนวต้านนะเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการ ตัดสินใจซื้อขาย 4 หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้ เมื่อช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์ประเทศไทยนะครับบอกเลยว่าในวันนี้แนะนำมา 2 ตัวตัวแรกนั่นคือตัวของเอสโซนะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า เป็นจังหวะเก็งกำไรนะครับให้แนวรับที่ 10 บาท 40 สตางค์แนวรับไปที่ 9 บาท 80 สตางค์สำหรับแนวต้าน อยู่ที่ 11 บาท 10 สตางค์ต้านต่อไปอยู่ที่ 12 บาทวันนี้ราคาหุ้นของเอสโซปิดที่ 10 บาท 60 สตางค์ลดลง 60 สตางค์คิดเป็น 5.36% ส่วนแซบตัวที่ 2 ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำคือของเมกานะครับหรือว่า MEGA นะครับโดยว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า กำลังฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่ 50 บาท แนวรับไปที่ 46 บาท 50 สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ 52 บาท 75 สตางค์แนวต้านไปที่ 54 บาท 25 สตางค์นะครับซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของเมกาปิดที่ 51 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาท 50 สตางค์คิดเป็น 3% นะครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิด นักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามที่ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่าน ผู้ชมผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม